สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ขออนุญาตประมาณการ สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆ ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบบาทนะคะ
จ้า จ้า
อันนี้เป็นจอมๆไหมคะ เป็นเป็นแคบๆไหม
จอมจอมหมายถึง จอมจอมวะสันวะ
ได้อยู่เนาะ อ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านจ้ารายการแรกของช่วงบ่ายค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
รายการแรกแล้วค่อยไปพร้อมกันเนื้อสี่โมงเย็นเราพร้อมกัน
พร้อมกัน
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
โปรยังไงคะ
โปรลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นอีกแล้ว โปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคอีกแล้ว
จ้า ค่ะ
กระสอบนี้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าฟังดีๆเด้อ
ค่ะ
กระสอบนี้ปกติในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
ค่ะ
โปรมาเร็วโปรมาแรงค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายเด
ไม่ขาย
้อ ไม่ขายเราขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าจ๋า
ปาด
เราขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทจ้ะลูกค้าจ๋าลดเลยทันที
ค่ะ
สองพัน บาทต่อกระสอบ จากต้นทุนชิ้นหนึ่งสี่สิบบาทลดเหลือค่ะ
ค่ะ
อ่า
สามสิบบาท
สามสิบบาทยัวๆจ้า
พี่แอลจ๋า พี่แอลจ๋า ส่งแบบนี้ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะอ่าลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ขาย ขายในราคา
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทลดเลยทันที
จ้า
สองพัน บาทยัวๆจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมผู้หญิงค่ะ ลูกค้าจ๋าคละไซส์คละทรงมาเลย ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดสีสนิมสียีนฟอกมีมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่าลายค่าแบบ อาจจะเป็นแบบว่าโทนสีค้ามานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัค
ค่ะ
เอฟได้เลยลูกค้าจ๋าลดเลยทันที
จ้า
สองพัน บาท มีทั้งแขนกุด มีทั้งแขนยาวมีเป็นทั้งหลากหลายสไตล์แขนค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะเน้นเป็นแขนยาวเป็นหลักนะค่ะ
ใช ค่ะ สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ สวัสดีพี่ออนุมานะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ
พี่อนุมาเป็นแฟนตัวยงเราจริงๆเลย
เป็นแฟนตัวยงค่ะ
เออสวัสดีพี่อนุมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม่แน่ใจว่าพี่ออนอุมาอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
พี่อนุมาจ้ะ
หนาวหรือยังคะพี่นะคะ
ใช่ค่ะ น้ำท่วมไหมคะพี่อนุมาจ๋า
จ้ะ เพราะว่าทุกไลฟ์พี่ออนุมาจะมาให้กำลังใจเราตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายนะคะ พี่ออนุมาอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า
แฟนตัวยงจริงๆนะ
แฟนตัวยงจริงๆค่ะ
เออแฟนตัวยงจริงๆอยากบ้านอะไร
ถ้าเขาแจกบ้านพร้อมหนี้สินนี้พี่ออนุมาได้ อ๋อพร้อมที่ที่ดิน
เออเออเพอแป๊บเดียว
บ้านพร้อมหนี้สิน
เอออ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นยีนเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าบางพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วม
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
บางพื้นที่อาจจะฝนตกบางพื้นที่อาจจะหนาวแล้ว
จ๋า จ๋า
แต่ที่สมุทรสาครที่นี่ค่ะลูกค้าจ๋าช่วงเช้า
ยังไงคะ
เหมือนจะตกแต่ว่าไม่ตก ตกอีกรอบประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นลูกค้าจ๋าแดดก็ออกค่ะลูกค้าจ๋าบรรยากาศตอนนี้
ค่ะ ดีมาก
ร้อนร้อนค่ะ
แล้ว แล้วก็ตกอีกที
เออตอนเย็น
ตอนห้าโมง
เออตกอีกทีห้าโมงครึ่งลูกค้าจ๋าอ่ะสวัสดีลูกค้าจ้าหมวดนี้เป็นเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าใส่ง่าย
อ่า ใช่ค่ะเอา
ใส่สบาย
จ้า
มีทั้งแขนยาวและเป็นแฟชั่น
จ้า
ในกระสอบนี้แต่ว่ายังคงเป็นเดนิมบางเป็นเนื้อเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกฤดู
จ้า ใช่ค่ะ ค่ะ จ้า
ฝนตกแดดโอ้ฝนตก
ฝนตกฝนไม่ตกค่ะ
ฝนตกแดดออก
อ่ะ จ้า
ฟ้าจะร้องอะไรได้หมด
นกกระจอกจะออกจากรัง ได้หมดเลย
เป็นแฟชั่นยีนเดนิมบางอาไซส์เดียวไซส์แบบนี้เราก็มีมา
จ้า มาจ้ะ
เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ขาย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 สำหรับสมาชิกบักลูกค้าจะขายในราคา
ไม่ขาย
ห้าพันห้าร้อย บาทอ่ะเหลือได้ไหมอ่ะ
อ่ะหรือค่ะ
อ่ะเหลือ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 ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ในราคา
จ้า
ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าจ๋าที่ยังไม่เคยซื้อหรืออ่ะเหลือที่เคยซื้อแล้ว
จ้า จ้า
ลูกค้าจ๋าเอา ห้าพันห้าร้อย คูณสี่นะ
จ้า
ห้าพันห้าร้อย คูณสี่ได้เลยก็ได้ได้ในราคาสมาชิกบักเหมือนกันนะค
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะพี่
ะ
ลูกค้าจ๋า
ออนุมาบอกว่าอยู่อุดรธานีนะค
อ๋อ
อ๋อ
ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเลย
อายุอำเภอใดเนาะจ้ะพี่อนุมาจ้ะอุดรนะคะรู้แล้วว่าพี่อนุมาอยู่จังหวัดอะไรนะลูกค้าค่ะอ่ะ
อุดร อ่ะ คนบ้านเดียวกันตัวนี้
เออคนบ้านเดียวกันตัวลูกค้าจ้ะอ่ะเป็นเดนิมบางค่ะลูกค้าจ้ะเป็นเดนิมบางนะลูกค้าค่ะเรื่องโทนสีก็มีค่ะเรื่องใสจ้า
จ้า เรื่องไซส์มีค่ะมาจ้าลูกค้าจ๋าไซส์ S มีมาไซส์ M มีมาไซส์ L มีมาค่ะลูกค้าจ๋ามีคละไซส์มาหมดเลยถึงจะเป็นงาน ยู เอส ก็จริงแต่คัดไซส์คนไทยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใหญ่มากนะคะไซส์กำลังพอดีคนไทยเราเลยนะคะ S M L มีคละมาหมดจ้า
ใช่ ค่ะ อ่าใส่แล้วรูปก็ได้
ได้
ใส่แบบว่าตัวใหญ่ๆใส่กับเสื้อกล้ามด้านในก็ได้
ได้ จ้า
ลูกค้าจ๋าขายง่ายขายสบายนะยิ่งเป็นโปรโมชั่นของเราลูกค้าจ๋าโปรต้อนรับเดือนพฤศจิกายน
จ้า ค่ะ
บางรายการโคตรปุ๊บหมดแล้วก็มี
จ้า
ลูกค้าสามารถเช็คกับพนักงานขายโดยตรงได้ลูกค้าจ๋าต้องการสินค้าหมวดอะไรเพิ่มเติม
ได้ จ้า
คุยเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋า F หมวดนี้ไปก่อน
ค่ะ
ไม่เคยขายก็ขายได้ขายอยู่แล้วก็ขายได้ยิ่งพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ขายหมวดนี้อยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวแต่ละเดือนโปรโมชั่นรายการอาจไม่เหมือนกันนะบางรายการไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าสนใจรายการไหนแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าท่านไหนบอกว่าพี่ชอบลุ้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วโอนยอด ห้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
จ้า
สินค้าเรามีพร้อมจะส่งจ้ะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจะส่งนะคะชอบงานเมกาไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L
จ้า
อ่าอาจจะมี เอ็กซ์ แอล มาบ้างนะนะทีลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่าชอบเมกาก็เมกาบอกว่าคนแถวนั้นไซส์น้อยอ่าไม่ได้ใหญ่มากค่ะไซส์
จ้า
S ไซส์ M แนะนำเป็นงานญี่ปุ่นจ้ะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากัน
ค่ะ
คุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับสมาชิกบัคโอนยอด ห้าพันห้าร้อย บาทพอจ้
ใช่
อ่ะส
า
แล้วค่ะ
วัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ พี่ออนุมาบอกว่าอยู่สร้างคอมจ้า
อยู่อ๋ออำเภอสางคอมเอออำเภอ
อำเภอสร้างคอมจ้ะ
อำเภอสร้างคอม
อะอะ อำเภอสางคอมจ้ะเออเพื่อไปกินปลาส้มอ่าใครอยู่สางคอมต้องไปกินปลาส้มอ่าพี่พี่อนุมาจ้าปลาส้มแถวนั้นเยอะนะอ่ะนางค่ะ
สร้างคอมเอออยู่ใส่เนาะ ปะพี่ไป จ้ะ
เดนิมของเรามีทั้งแขนสั้นและแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นและแขนยาวนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ แร่แขนกุดค่ะ
<laughs> เอาสิบอกน้ำไก่เห็นหนังเนี่ย
เจ้าสีรอเรือเห็นหยัง
อ๋อ มีทั้งแขนสั้นและแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าและแขนกุดมีมาเลยลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียว
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าเป็นตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าขอให้แจ้งชื่อให้ถูกค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะระบบสมาชิกของทางบริษัทบัคลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะเป็นได้ตลอดเลยเป็นตั้งแต่ได้ตั้งแต่พ่อลูกสามารถแบบว่าสามารถเป็นด้วยกันได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอให้แจ้งชื่อกับเบอร์ให้ถูกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแฟชั่นคลาแบบมีมาหมดเลย ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดสีสนิม สียีนฟอกมีคละเคล้ามา โปรโมชั่นแบบนี้ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าบัคของเรา ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเราอย่าลืมซื้อเด้อใช้สิทธิ์ให้คุ้มนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโปรแบบนี้คืนกำไรให้ลูกค้า
จ้า เอา
ยั่วมากค่ะนางค่ะ
ยั่วมากจ้ะ
ลูกค้าบางท่านซื้ออยู่แล้วซื้อทุกเดือนเดือนละสองลูกสามลูกเจอเดือนนี้เข้าไปไม่อยากบอกซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้ลูกค้าจ๋ากำไรเห็นเห็นนะ
จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ
ทางบริษัทบัคของเราคืนกำไรให้ลูกค้าอันนี้คือให้ลูกค้าแบบกำไร
จ้า
ลูกค้าบางท่านเอาไปขายต่อก็มี
ได้ค่ะ
อ่าจากเจ็ดพันห้าร้อย บาทลดแล้วสองอ่าเหลือ สองพัน ลดแล้ว สองพัน เหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าบางท่านเอาไปขาย
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย
ก็ได้
ลูกค้าบางท่านเอาไปขาย เก้าพัน
ก็ได
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกลูกค้าจ๋าแต่ทางบริษัทบัคของเราคืนกำไรให้ลูกค้า
้ จ้ะ ป้า
โปรตอนรับเดือนพฤศจิกายนค่ะลูกค้าจะคืนกำไรมาก
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทลด สองพัน ลด สองพัน ลด สองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ยเจ็บคอ
ลดเหลือห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลดแบบว่าสุดคุ้มมาก
ยั่วมาก
ลดไปเลยต่อกระสอบ สองพัน บาท ลูกค้าจ๋าเราไม่ได้ลดหลักร้อยสองร้อยเด้อ
เออ
ลดที สองพันเลย
เออ
ลูกค้าจ๋าลดต่อกระสอบไปเลย สองพัน บาทยั่วๆจ๋า
ใช่ค่ะอ่ะอันนี้ประมาณการเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบบาท สี่สิบเอ็ด บาทนะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่น โปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ ปกติราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท เราไม่ขายจ้ะลูกค้าจะคืนกำไรให้ลูกค้า ลดเลยทันที สองพัน บาทต่อกระสอบ ลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจะสี่สิบบาท สี่สิบเอ็ด บาท ลดเหลือ สามสิบ บาท สาม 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 สามสิบ บาทยั่วๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัตรได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ